ถัดมาคันนี้เป็น NISSAN NAVARA ใครที่เป็นแฟนคลับ NISSAN NAVARA นะคะ มาแล้วมีถึง 2 คันเลยนะคะสำหรับ EL และตัว V ตัวนี้จะเป็นตัว EL ค่ะเดี๋ยวแพทดูราคาก่อน ราคาให้ก่อนนะสำหรับ NISSAN NAVARA เรามี 2 คันของแพทคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์สีบรอนซ์ปี 10 อุ้ยไมล์ 70,000อ่ะเดี๋ยวพาไปดูไมล์ 70,000หน้าตาเป็นไง ปี 19 จ้ะ 475,000
พูดเป็นเล่น
ผ่อนถูกผ่อนมันจะผ่อนถูกมากนะ ผ่อนแค่ประมาณเดือน7-8 พันแล้วได้ปี 19 นะ ไมล์ 70,000ด้วยนะ
ว้าว
โอ้ my god ปี 19
อืม
บ้าไปแล้ว ตัวไหนเนี่ย ตัว EL ด้วย
อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมเลย
จ้ะ
เดี๋ยวลูกค้าแย่งกันแน่นอน เวลาแพทไลฟ์สดอะไรทีไรนะ ลูกค้าจะแย่งกันแบบว่า โอ้โห อันนั้นอันนี้อันนี้แล้วแบบจองกันผ่านไลฟ์ก็มีนะคะต้องรีบจองนะคะ ตอนนี้เรามีเขาเรียกอะไรนาวาร่าเรามีแค่ 2 คันนะคะ มีสีบรอนซ์ที่มันเป็นตัว EL กับสีขาวที่มันเป็นตัว V เดี๋ยวแพทพาไปดูอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนาวาร่าก่อนนาวาร่านะคะ เป็นเครื่อง 2.5 เทอร์โบนะคะ ไฟหน้าเขาจะมาพร้อมกับโปรเจคเตอร์และ LED นะคะความปลอดภัยนะคะแพทจะบอกว่าความปลอดภัยหมายถึงว่าพวกออปชันความปลอดภัยของ nissan นะเขาให้มาเยอะมาก
อ่า อ่า ว้าว
ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นนาวาร่า NISSANโน้ต NISSAN อเมร่าหรือว่าจะเป็น
อ่า อ่า
NISSAN เทียนา NISSAN ซิลฟี่ความปลอดภัยเขาจะมาอันดับหนึ่งพี่สังเกตไหม
ใช่
จะมีทั้งกล้องรอบคัน
เออ
จะมีกล้องรอบคัน
แต่ว่า
สัญญาณเตือนรอบคัน มีแจ้งเตือนจุดอับสายตาและราคาไม่แพง
อ่า
ขายต่อได้ราคาและขับนิ่มมากเขาจะบอกถ้าใครใช้นาวาร่าอยู่จะรู้เลยว่ารถนิ่มมาก
จ้ะ
สีบรอนซ์เนี่ยมีบันไดข้าง นี่
ขึ้นง่ายด้วย
ใช่มีบันไดข้างขึ้นง่าย ที่แพทชอบนาวาร่าตรงไหนรู้ปะ
จ้ะ
เบาะเขาเป็นกำมะหยี่
เดี๋ยวไม่จริงอุ้ย
นี่ พี่จับ
อุ้ยนิ่มนิ่ม
ใช่ คือเบาะเขาอะเป็นเบาะกำมะหยี่
จ้ะ
ลูกค้านี่เบาะกำมะหยี่นะคะ ลูกค้าจะชอบอยู่แล้ว
อ่า
ถ้าเบาะผ้ามันจะ กระดากตูด <laughs> มัน
โอเค
จะแบบ
มันจะลื่นๆมันจะนั่งไม่สบายอ่ะ
มันจะแบบไม่
เออ
ผ้ากำมะหยี่อะนึกออกไหมผ้ากำมะหยี่มันจะมันนุ่มนะคะ
อ่ะมันนุ่มมันนุ่ม
แล้วมันก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ
จ้ะ
แต่ก็อย่างว่าถ้าใครชอบกินขนมอะไรอย่างเงี้ยก็
มันก็
หาถุงขยะมาดีกว่านะคะ ใครที่ซุ่มซ่ามก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาถ้าซักเบาะพวกนี้ก็ หลายอยู่
อ่า
หลายอยู่นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็น push start นะคะ มีกล้องรอบคันอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจอเนี่ยส่วนใหญ่ของนาวาร่านี่ก็จะเป็นแบบจอใหญ่จะเต็มนี่แล้วก็จะมีอันนี้เขาเรียกอะไรที่วางของเหรอ
อ่า ครับ อ่า ที่วางของว้าว
พชอบนะเคยแบบนั่งเอานาวาร่าไปส่งลูกค้า นิ่มมาก
อ่า
รถอะไรก็ไม่รู้นิ่มมากและราคาไม่แพง
พี่สมพลจาก Facebook บอกว่า nissan อ่ะรถถูกแต่ใช้ดีมากๆเอ้ยเรา
แสดงว่าเป็นแฟนคลับแสดงว่าเป็นแฟนคลับนี่เดี๋ยวมาดูด้านหลังว่ากว้างสู้รีโวได้หรือเปล่า
เออ จ้ะ โอ้โห
โอ้ยแพทว่ากว้างกว่านะ
กว้างกว่าเยอะน่าสบายด้วย
ใช่ไหม หรือเป็นเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันแคบกว่าไหมแล้วแต่ความชอบแต่แพทว่าสวยเหมือนกันกว้างเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่ นั่งสบายเหมือนกัน
ใช่แล้วก็มันจะมีที่รองแก้วแบบนี้ตรงนี้ถ้าเป็นรีโว่ก็จะมีประมาณตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ย อ่า
อันนี้
แอร์ก็นั่งสบาย
โอ้ยมีแอร์หลังสบายดูภายในคือกริบรถมือเดียวเหมือนกันนะคะย้ำราคากันอีกรอบนึง
โอ้ย
475,000 บาท
จ้ะ
nissan รถถูกใช้ดีมากใช้อยู่อ๋อพี่สมพงษ์สนใจอีกคันไหมคะพี่
อ่า
อ่ะ
ไป ชึบ
นี่สวยมากๆนะคะถ้าใครอยากได้ชุดแต่งนี่อยากให้ซูมที่ล้อพี่บิ๊กล้อสวย
จ้ะ แป๊บ
ล้อมันเป็น two-tone เห็นปะ
โอ
ลายเด่น้เห็นนะ
ว้าว
ยางดีด้วยนะ
อ่า
รถใหม่ๆเลย
โอ้โหสุดยอดจริง
สวยอ่ะ
ใครได้ไปนี่ถือว่าตรงนี้มากเลยนะ
มีสีขาวกับสีดำ
ว้าว
อ่ะตามมาจ้ะ